จิตวางปล่อยวางกันให้ดีตั้งจิตตั้งใจปล่อยวาง หายใจลึกๆปู่จะได้เปิดให้ โอ้ ทำไปทำมังไปสัง โอมประสิทธิโอมประสิทธิเปิดผู้เปิดตาเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดบุญเปิดบารมีเปิดภพเปิดภูมิ เปิดทรัพย์สินเงินทองเปิดความสำเร็จ
ดีค่ะปู่
เจริญเจร
สวัสิดีค่ะ
ญ ข้าพเจ้าขออัญเชิญบรมครู ปู่อาลารดาบทเปิดทางเปิดแสงสว่างให้ลูกให้หลานกายสังขารที่อยู่ต่อหน้า เชิญ
แม่จมตาวิจมกมตา อมตาปาติกันรมองติกมาเตอมตาปาตันกอนกมตาจิกา อมตาปาติกันกมตะกีกามันจงบกโม อมตาปาติกันรามติกมโก อมตาปาติกามรีจมตกมันจิเกเจ อมตาปากาจะกมตะกีกมตะกปาเจกมกมจิกายูอมตะปะกะจิกากบตะเอจมโกตัมปะกะจิกัมอมตะปะกะจิกากม โอตะปะติกาติกมกะปะติกากม อมตะปะกะจิกากมกะจิกโก เปิดทางไหนปู่
ไล่ไปเลยนางรออยู่นาน
ไปนี่เลยเด้อแล้วก็วน Om tapaki kargombo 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 kargo Om tapaki kargombo manti Om tapaki kargombo ko Om tapaki kargombo kargombo Om tapaki kargombo kargo Om tapaki kargombo kargombo ya Om tapaki kargombo kapati kargapaki kargombo Om tapaki kargombo kargombo Om tapaki kargombo kargapakati Om tapaki kargombo Udomako peti kargombo Jumbo jempa kargombo toko Jamba kargombo ko Tampa ke ko pota ke ko ko boy. Um tapaki ko mo. Om tapaka tika ko. No มาแล้วโอ้ มาแล้ว จิตว่างปล่อยวาง จิตว่างปล่อยวาง เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเกียรติศักดิ์ศรีต่อวงตระกูลสายยานของปู่ดำแสนทิติจันทานาคานาคราชวันเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ครูบาอาจารย์วัชระยิโตบุญใหญ่เกิดขึ้นแล้วปู่นารายณ์อวตารอนุญาตให้เก้ามาได้สร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจปฏิบัติไปสีสุทโธสีสุทโธสีสุทโธสองพระองค์ช่วยกันช่วยสร้างร่างนี้ให้มีบารมีจะได้ช่วยเหลือสายยานลูกหลานต่อไปตั้งใจปฏิบัติตั้งใจเพียรไปทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วบารมีจะเกิดขึ้นแล้วแม่ย่าศรีปทุมมาปู่อนันตนาคราชทุกพระองค์อยู่ในกายสังขารนี้หมดมากันมาเต็มเลยตรงโทบัจิกาปกจิโกอมตะเปกีกาโก แม่โพธิสัตว์กวนอิมแม่พระธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอยู่ในกายสังขารมากมายตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเพียรต้องอยู่ในกายวาจาใจที่บริสุทธิ์วันหนึ่งศีลบริสุทธิ์จะเกิดขึ้นแก่กายสังขารนี้เพื่อได้รับญาณที่สูงส่งลงมาจากเบื้องบนนารายณ์อวตารเป็นที่ตั้งนะตั้งใจปฏิบัติไปนารายณ์อวตารเป็นที่ตั้งนะอยู่ข้าเหนือหัวตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเพียรต่อไป
อืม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  อืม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  อืม อืมอืมอืม นี่ละดีละจิตวางปล่อยวางมีอะไรจะสงสัยมีอะไรจะถาม เชิญ
ปู่ถามว่ามีอะไรจะถาม
อืมอืมอืม
ไม่ถาม
อืม
โล่งสว่างแล้วก็จะได้ผ่านไป
อืม
มีจิตใดที่ยังคงแวะอยู่ รวมจิตให้เป็นหนึ่งเดียว อย่าไปเลี้ยวหลังอย่าไปเลี้ยวข้างอย่าไปเลี้ยว ไปทางอื่นเลี้ยวอยู่จิตตัวเองทำจิตตัวเองให้ใสสะอาดบริสุทธิ์กายวาจาใจเป็นที่ตั้งจิตว่างปล่อยวางจิตเป็นหนึ่งเดียวอยู่ในกายสังขารตั้งใจปฏิบัติไปศีลศีลศีลอุโบสถนะวันข้างหน้าต้องรักษาให้ได้จิตว่างต้องปล่อยวางมิฉะนั้นมันจะเป็นที่น่าสะพรึงกลัวแต่กายสังขารเองมันจะได้พบสิ่งต่างๆที่จะรุมเร้ามากมายเหลือเกินขอให้ตั้งใจปฏิบัติทำหน้าที่คำตามสัญญาของตัวเองที่ลั่นไว้วาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ในภพชาติกุมก่อนมันจะเป็นกรรมของตัวเองนะต้องรักษาคำสัจจะนี้ไว้ให้ได้ตั้งใจปฏิบัติต่อไป
ขอให้ เปิดสัจจะที่ว่านั้นคืออะไร ให้กายสังขารนี้ทำให้ถูกต้อง
ถึงเวลาเจ้าจะรู้เอง มีสิ่งหนึ่งที่จะเตือนสติอยู่ตลอดเวลา ต้องเล่าเรียนศึกษากับปู่ดาบสไปเรื่อยๆต้องมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ต้องสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีรับใช้ครูบาอาจารย์ตั้งใจปฏิบัติวันหนึ่งจะได้ไปช่วยเหลือผู้คนมากมายปีนสายยานของนารายอวตารนั่นเองขอให้ตั้งใจปฏิบัติได้บำเพ็ญเพียรที่ศีลที่บริสุทธิ์นะวันข้างหน้าวันนี้ยังไม่ได้แต่วันหน้าต้องได้ได้มันต้องได้ทุกที่ทุกทางต้องมารวมกันอยู่ที่นี่อยู่บนสวงสวรรค์แห่งนี้เป็นสายยานของครูบาอาจารย์แตกแยกออกไปช่วยเหลือมวลมนุษยชาติช่วยเหลือลูกหลานและบริวารต่อไปได้สืบสานพระพุทธศาสนาสัจจวาจาก็คือตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเพียรที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาเจตนารมณ์ของครูบาอาจารย์วัชรกิโตที่จะช่วยรับใช้พระองค์ไปถึงศาสนาพระศรีอริยเมตไตรนั่นเองจำคำนี้ก็ไว้สัจจะวาจาลั่นไว้มาแต่ภพชาติปุ่มก่อนแล้วคำนี้เป็นคำที่ดังกึกก้องในหูเจ้าแต่เจ้ายังไม่ได้ยินโสตประสาทของเจ้ายังไม่เปิดเปิดด้วยจิตจุดเกิดด้วยกายสังขารเปิดด้วยการปฏิบัติเปิดด้วยการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรเปิดด้วยศีลกายวาจาใจนั่นเองศีลบริสุทธิ์เมื่อไรเจ้าจะได้ยินเสียงตัวเองเมื่อนั้น เอานะตั้งใจปฏิบัติไป จะให้คนอื่นได้รับรู้ต่อไปอีก
ขอถามปู่ว่าองค์พญานาคที่อยู่ด้วยท่านชื่ออะไรท่านคือใครคะ จะได้ไหว้ได้ถูกต้องเรียกท่านให้ถูกต้อง
กล่าวมาแล้วอยู่ในนั้นแหละคำพูดหลายพระองค์ องค์ใหญ่ทั้งนั้น องค์ดำแสนทิติจันทาปูศรีสุโธปูอนันต์อยู่กับเจ้าหมดพระแม่ยาศรีปทุมมา อยู่ที่เจ้าจะเลือกสรรสิ่งใดองค์ใดจะลงแล้วแต่จิตของเจ้าเรียกองค์ไหนได้องค์นั้น ทุกพระองค์ลงอยู่ในกายสังขารของเจ้าหมด
มีสิ่งใดที่ยังทำไม่ถูกต้อง หรือยังปฏิบัติไม่ถูกแนวทางให้ปู่ชี้ทางให้ด้วยค่ะ
ยังมีจิตที่ยัง ฝักใฝ่อยู่กับทางโลก นั่นมันยังไม่ถึงเวลาปล่อยมันเป็นตามกาลเวลาไปก่อน วันหนึ่ง ค่อยปฏิบัติได้ค่อยมีศีลที่บริสุทธิ์แล้วเจ้าจะเข้าถึงธรรมะเจ้าจะเข้าใจในคำสั่งสอนของ พระพุทธองค์และทำคำสัญญาของเจ้าที่ตั้งไว้คือตั้งใจปฏิบัติบำเพ็ญเพียรเป็นผู้ที่จะต้องรับใช้พระศาสนาเป็นกายสังขารของเทพองค์เทวดาถึงเวลาที่ตั้งใจปฏิบัติแล้วเริ่มตั้งแต่วันนี้ต่อไปและทำให้กายสังขารเป็นกายที่บริสุทธิ์ให้ปู่ทุกองค์ท่านลงได้เต็มที่นะตั้งใจปฏิบัติไปถึงเวลางานไหว้ครูต้องมาเสริมบารมีและเสริมบารมีครูบาอาจารย์ให้ท่านมีบารมีเหนือกว่าสิ่งใดท่านช่วยเหลือเราเราต้องเสริมบารมีให้ท่านด้วยเทพองค์เทวดาอวยพรให้ท่านได้มีบารมีสูงส่งยิ่งขึ้นไปเราก็จะได้พลอยมีอานิสงส์ผลบุญและสร้างบารมีให้ตัวเองในวันนั้นเสริมบารมีของเราไปเองด้วยบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับเทพองค์เทวดาที่อยู่ในกายสังขารเราก็จะได้รับพลอยได้รับอานิสงส์ผลบุญจากทุกพระองค์ในวันงานบารมีของพระคุณเจ้าจะแผ่กว้างไกลไปถึงสากลโลกทั่วสากลโลกทั่วจักรวาลได้รับข่าวสารจากงานพระป่างานใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าบารมีของท่านก็จะยิ่งใหญ่อลังการเหนือกว่าใครในสากลโลกนี้คือบุญที่ยิ่งใหญ่ต่อไปในวันข้างหน้าด้วยบารมีของท่านด้วยใครล่ะต้องเป็นต้องพวกเรานี่แหละช่วยเสริมบารมีให้ท่านช่วยรับใช้ท่านทำคุณงามความดีตอบแทนเราทำคุณงามความดีตอบแทนท่านตอบแทนพระคุณท่านด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นเอง
หมดแล้วนะอันนี้ก็
โอ้